สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI Ninja 250 ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2019 นะฮะเลขไมล์ 22,000 กิโลเมตรแท้ครับสภาพสวยเหมือนใหม่ครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ เดี๋ยวบอกก่อนคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวด้วยนะฮะเลขไมล์วิ่งมา 22,245 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงครับมาฮะกุญแจครบ2ดอกครับแผงคอบนเดิมสวยครับไร้ริ้วรอยเลยฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีละลามปลอกแฮนด์เดิมตุ้มปลายแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีละลามครับชุดสีถังเดิมสวยฝาถังสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังไม่มีบุบและลักยิ้มเลยนะครับเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมนะฮะไม่มีขาดเอ้ยขอไปครับนี่ฮะเล็กน้อยครับนี่ขาดตรงนี้ครับเล็กน้อยครับตรงนี้ฮะจุดเดียวครับ นี่ครับไฟลิ่งด้านท้ายเดิมสวยครับเป็นสีเดิมไม่มีแตกร้าวครับด้านหน้าคันนี้ครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งสีชานะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full LED ครับแบบเดียวกับ Ninja 400 เลยนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเขียวเดิมครับไม่มีรอย แตกร้าวนะครับยางด้านหน้าครับจาก IRC สภาพอยู่ที่ 80% นะครับขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิม ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะคาลิปเปอร์เดิมสวยนะครับแผงหม้อน้ำเดิมนะครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมครับคอท่อด้านหน้าไม่มีรอยบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างอกล่างครับมาฮะแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนแฟริ่งด้านข้างสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับแข็งเครื่องเดิมนะฮะไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าเดิมไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้ มาพร้อมกับท่อแต่งทรง Akrapovic ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับรอบเดินเบานิ่งฮะอัตราเร่งคันนี้ นี่ รอบเครื่องยนต์ครับอัตราเร่งดี เครื่องยนต์เดินเรียบดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มด้านขวาครับไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับมาขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมครับมีรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานไม่มีดุ้งนะครับยางหลังจาก IRC สภาพอยู่ที่ 80% ครับ บาครับคันนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งนะครับไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งแบบ LED ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอน มาฮะฝั่งซ้ายครับ โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าด้านซ้ายไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับสีเดิมนะฮะไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับน็อตเดิมทุกตัวฮะมาครับหน้าเครื่องฝั่งซ้าย นี่ครับต้องบอกว่าแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคานะฮะไว้อยู่เพียง 79,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 26,000 บาทฟรีทุกอย่างค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอน รับแลกเทิร์นรถเล็กทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นครับใครมองหาอยู่สำหรับนินจา250คันนี้ครับบอกเลยราคาเบาๆซื้อสดโคตรคุ้มครับแล้วเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ